อ่าสวัสดีครับก็มาอยู่กับมิไลเกมมิ่งกับเกม HIT นะครับ Hero of In In ที่อะไรเนี่ย อ่านไม่ออกครับ <laughs> ต้องเข้าใจหน่อยนะครับ รอโหลดแป๊บนึงครับ โหลดนานหน่อย เมื่อกี้อัดคลิปไปรอบนึงแล้ว อยู่เฉยๆเครื่องรีจบเลยครับ วิดีโอก็ไม่บันทึกให้ อุตส่าห์เปิดไอ้นี่ให้ดู เปิดของให้ดู เดี๋ยวมา เดี๋ยวผมบอกว่าผมเปิดอะไรได้ โอ้ไม่สบายเลยครับ เป็นหวัด แต่ก็อยากอัดคลิปให้ดูกันนะครับ นานจังวะ นานเกินไปไหมเนี่ย เกม HIT นี่อัพอาชีพใหม่คือธนูนะครับ อัพธนูมา ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ธนูนี่คืออาชีพล่าสุดเลยเพิ่งอัพมามั้ง แต่ก่อนมีเวทดาบคู่ เคียว แล้วก็ดาบใหญ่ เกมนี้ระบบเยอะดีนะครับ เล่นเพลินดี สำหรับสำหรับคนที่ชอบแบบเกมลงดันอะไรแบบนี้นะ แต่ถ้าเป็นถ้าสำหรับผมผมไม่ค่อยชอบเกมแนวนี้ มันยังไงไม่รู้ น่าเบื่อ แต่เลยแต่เห็นแบบนี่ภาพมันสวยดีครับ เลยอยากมารีวิวให้ดู โหลดนานจังวะ เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ผมเข้าเกมเลยแล้วกันครับ มันน่าจะนาน อ่าครับ มาแล้ว มันจะมีเหมือนเกมทั่วไปครับ มีภารกิจนะครับ ทำไปเนี่ย ภารกิจรายสัปดาห์รายเดือน ต้องเครื่องสเปคดีๆหน่อยนะครับ เหลือที่ว่างเยอะๆหน่อยมันค่อยไม่แหลก ตอนนี้ผมเล่นยังแหลกๆอยู่ ปรับกราฟิกต่ำสุดเลยนะครับของผม เนี่ยครับ ซูมได้อาวุธเนี่ย เนี่ยได้นี่มาเมื่อกี้ แล้วก็นี่มา เครื่องประดับ แล้วก็ชุดเกราะ แล้วก็เนี่ยครับ ผ้าคลุมนี่ ผ้าคลุมนี่มา เมื่อกี้ อยู่เฉยเครื่องรีบเฉยเลย ไม่รู้ ไม่เข้าใจ ไม่รู้เป็นอะไรเมื่อกี้ เนี่ย เดี๋ยวไปดูระบบการเล่นกันเลย ผมก็เล่น ได้ยังไม่ไกลเพิ่งถึงแมปสองเองนะครับของ drop มันก็จะบอกอะไร อ๋อนี่ไงใช้ตรงนี้ไงอ๋อ ได้รับทองเพิ่มมาเลย ได้รับไอเทมคูณสองอ่ะกดกดใช้ไปก่อน ไป เดี๋ยวไปเอาเอาไว้ใช้ drop ตรงห้องบอสดีกว่า บอสใหญ่ ภาพสวยนะครับเกมนี้สวยสุดเลย เอาเอาเอา นานจังพี่น้อง อ่ามาละ ใส่ผมเลยชุดฮาโลวีน มันแจกผมมา มาดิมาดิมาดิเอาไงเอาไง เนี่ยโอ้โหแหลกแหลกแหลก เครื่องผมสเปคกากไม่ไม่ใช่สเปคกากหรอกครับมันไอเนี่ย มันเกมเยอะเครื่องผมอะ บางเกมผมไม่เล่นผมก็ไม่ได้ลบอะไรแบบนี้ นะ ยิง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  ตอนแรกผมก็จะเล่นเวทแต่ไม่เอาดีกว่า เล่นธนูดีกว่าเวท โอ้โอ้โอ้ เอาดิมาเข้ามาเข้ามา เข้ามาโยกหลบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโยกหลบยิงยิงยิง โยกหลบอืมโยกหลบอืม อ้าวตายหมดแล้ว ตายง่ายจังวะ นี่ยิงทิ้งให้หมดเลย มาแล้วครับบอสประจำ ดันนี้ มีมี skill ด้วยครับโอ้โห ไปเตะหน้า ไม่ตาย โยกหลบแดดหลบ แดดหลบโอ้ยเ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 อ้ย วันแรกๆก็กากแบบนี้แหละครับ ถัดไป นี่ครับระบบวิธีการเล่นก็มีแบบแค่นี้แล้วมันจะมีกดระบบออโต้ด้วยครับ เดี๋ยวกลับไปหน้าแล้วกันดีกว่า เกมนี้เก็บเพชรยากหน่อยนะครับถ้าจะเก็บแบบเราไม่ใช่สายเติมอะไรแบบนี้ เกมนี้น่าจะยากสำหรับ คนเล่นที่ไม่เติมอยู่นะครับ เล่นไปเรื่อยๆก็ ไม่เราเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็แจกมาเองครับอาวุธดีๆมันจะให้ดีๆขึ้นเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบก็ได้ครับ นะครับ ครับ เอาวุธกันเลย การจัดการคืออะไรวะ เพิ่มมา อ๋อ นี่ไง เพิ่ม critical damage อะไรวะ ไม่มีวะ อ๋อ มันต้องใช้สีแดงป่าวะ ไม่เป็นไรครับ สีแล้วเนี่ย จัดการดิ อ้าวไอ้ห่า หลอมไปก่อนครับ มึงทำหาอะไรได้ สวมใส่ดิ เอาไอ้ห่า สวมใส่ไม่ได้อีกแล้ว ปล่อยมันไปครับ มันก็จะแบบมีของรูอะไรแบบนี้ คล้ายๆอีลูน่าแหละ ของรูยัดหิน ประเภทนี้ครับ นี่ อ๋อ อันนี้ไม่มีอาวุธ อันนี้ก็เป็นช่องกระเป๋าครับ เดี๋ยวมาดูสก สกง skill skill สกง skill จะแปลกนะครับ เกมนี้ เดี๋ยว Fishing Combo อ๋อ เมื่อลอย เมื่อมึน เอานี่วะ เอาแล้วเนี่ย ต่อยศัตรูเป้าหมายอย่างรวดเร็วแบบ เอานี่วะ เอา ครับไม่ได้ฮ่า ทักษะไม่พอไม่เป็นไรครับ นี่ก็เป็นระบบ skill ติดตัว combo อะไรแบบนี้ แล้วก็จะมี อ๋อไอไดรี่ เนื้อเรื่อง ระบบเกมนี้เยอะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูท้าทายกันเลยดีกว่า ผมยังเปิดไม่หมดเลยครับ มันก็จะมีระบบหอคอย นี่ครับ หอคอย เดี๋ยวผมมาเล่นระบบนี้ว่ะ สนุกกว่าเยอะเลย เล่นได้ป่าวะ เออเนี่ยระบบเนี้ย อาหารรับจงรับจ้างไม่เอา อะไรวะ คุณต้องการ เรื่องเอามา กลัวเข้าไปก็ได้ไว้ซาด ไปไปไป ระบบเกมผมยังไม่เปิดครับผมเพิ่งเวลสิบหก มันก็เลยเปิดน้อยไปหน่อย เมื่อไรจะมาไว้ซาด อ่ามาครับ เฮ้ยนี่อ๋อนี่ไงปีกโอ้โหนึกว่าอะไร เอาดูดีเลย เรายืนอยู่กับพี่ก็พอครับ ยืนไปเรื่อย เฮ้ย skill อะไรวะนะ ไม่ต้องวิ่งไปหามันก็ยิงโดน มาแล้ว เจ้าไอ้หนูไอ้หนูทะเล เข้าไป ตายครับ อันนี้แล้วกันเชื่อใจเออ ด่านนี้เป็นเก็บอัญมณีนะครับ ตกลง เดี๋ยวไปอีกสักด่านแล้วกันเอ้ยเดี๋ยวไปดูด่านหอคอยด้วย หอคอยหอคอย มีหอคอย ไอ้นี่น่าจะเปิดประมาณเวลเท่าไหร่ไม่รู้อะ แต่อีกฝั่งนึงเวลยี่สิบนะครับคอยเปิดหอคอยอีกหอคอยหนึ่ง น่าจะเป็นหอคอยโหดอยู่ ช้ามันเคย เนี่ยครับมันจะเป็นแบบนี้แล้วก็มันจะเดินมาเรื่อยๆแต่อันนี้เราคนเดียวนะครับ ให้เพื่อนช่วยไม่ได้ นี่นี่เอาเอาบอเอาบอ มาแล้ว ผู้พิทักษ์หอคอยชั้นสองคล้ายๆบอสโยกหลบ อุ้ยติดพิษติดพิษติดพิษ หมดยังวะ จบแล้วครับ ง่าน่ารัก ตกลง น่ารักจุงเบย ไปรับรางวัลก่อนครับ เฮ้ยดันเฮ้ยเดี๋ยวผมมาลงให้ดูอีกอันหนึ่งแล้วกันนะครับ ได้รับอาวุธด้วยเดี๋ยวเอ้ยได้รับชุดชุดป่าวะ เข้าไปกันเลย ระบบ พี วี พี ผมยังเล่นไม่ได้นะครับถ้าเล่นได้เดี๋ยวผมมาเล่นให้ดู เกมนี้มีระบบ พี วี พี ด้วย ลงแบบตะลุมบอลกันเลยครับ ไปยังไปยังเออมา ไปยิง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 ติดขี้ติดขี้ไป เอาไหมโคตรเร็วเลยครับ อ้าวบอสมาแล้ว จัด skill ไปแล้วครับชุดใหญ่ไฟกระพริบปิ๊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 บเอาไม่ตายห่า ปึ้ง ตายห่า เย็ดเค ในของ เฮ้ยได้ระดับหายากเลยครับ สร้อยคอ เพชรยี่สิบ เดี๋ยวจัดไปอีกสักสองด่านแล้วกัน ดูของด้วยได้อะไร เดี๋ยวตัดไปด่านของเลยแล้วกันนะครับด่านนี้ไม่สำคัญได้เพชร นะครับมาแล้ว ด่านเนี้ยด่านห้าหอคอยชั้นห้า เอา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 จะเอาวอ แบตหลบหน่อย เอาวอเอาวอ มาแล้วครับบอส โกเลมปะเนี่ย นี่มันตัวเชี่ยเอาตาย ไอหาโคตรกากเลย กำลังจะกดใช้ท่ายังไม่ถึงท่าถุงมือค่ะ ถุงมือเนี่ยน่าจะมีแล้วมั้งครับระดับหายาก อ่ะเดี๋ยวกลับไปหน้าแรกกัน นี่ผมได้นี่มาพอดีครบสามร้อยพอดีเดี๋ยวไปกดสุ่มให้ดูกัน ไปร้านค้ากันเลย อ๋อนี่ไงกดฟรีโอ้โห มามามาดูของฟรีกัน ได้อะไรวะ เฮ้ยถุง รองเท้าระดับฮีโร่ครับ มา ห้าครั้งต่อวัน สีทองสีทอง โอ้ได้การ์ดกาก ดีเยี่ยมเฉยๆ รับรับไปก่อนครับ อ่ะเรามากดของ ตามจริงอยากกดชุดนะเนี่ยเพชรไม่พอ เครื่องประดับชุดเกราะ เอาเอาชุดเกราะดีไหม ชุดเกราะเลยนี่ดีวะ เอาชุดเกราะแล้วกันนะครับ มา มาดูกันเลย ไป จัดไป ขอแบบโหดกว่าระดับไอ้นี่นะ มา มา หนึ่ง สอง แตะ สี่ ห้า เดี๋ยวไปดูช่องตัวละครเราเดี๋ยวมีอะไรดีไหมสีม่วงหมดเลยครับ เหลือแต่หัว รองเท้าไหนดีกว่ากันวะ ไอ้นั่นก็ระดับฮีโร่ไอ้นี่น่าจะดีกว่านะครับ อันที่ใส่อยู่แล้ว เครื่องประดับมีสอง ชุดก็มีอันเดียวครับ ชุดผม อัปเกรดได้ด้วยเว้ย อัปเกรดนี้ต้องใช้ชุดไหมอ่ะสำหรับนี้ก็ต้องขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ระบบเกมเบื้องต้นก็มีแค่นี้แหละครับ สำหรับคนที่อยากเล่นก็ลองโหลดมาเล่นกันได้ครับ ของผมเล่นสายธนูนะครับ ถือว่าโหดเหมือนกัน ดูดูความน่ารักของเธอ ง่ามองตามด้วยเย็ดโคกอุ้ยง่ายอ่ะอุ้ยน่าน่ารักชิบหายเลยครับอ่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ชอบใจถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของผมต่อไป เดี๋ยวผมจะมาถ้าเวลผมสูงกว่านี้ระบบอะไรเปิดเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูต่อสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน หายากินก่อนนะครับ ไม่สบายหนักมาก แต่ก็อยากอัดคลิปให้ดูกันสำหรับวันนี้บาย จุ๊บๆฝันดีครับ